สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพฤษภนะคะ channel ของหมอแจนนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ยึดถือนะคะ ตามแบบทางโหราศาสตร์ไทยก็สามารถดูควบคู่กันได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ นะเราจะมาดูว่าข้อความรักนะคะ จากเขาของคุณคนนั้นนะคะ นะคะเขากำลังรู้สึกถึงคุณอย่างไร เขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ 2021 นะคะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ ได้รับของขวัญจากจักรวาลนะคะ ตามที่คุณปรารถนานะคะ หมอแจนอวยพรให้ชาวราศีพฤษภนะคะ นะประสบความสำเร็จเนาะนะคะ ยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมเกรียงไกรนะคะ ในปี 2021 นี้นะคะ เรามาเช็ค energy พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ เราจะมาดูก่อนว่าในอดีตเหตุการณ์ตอนคบกันความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี FC สป.ลาว สบายดีนะยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่แล้วก็ขอบคุณสมาชิกเก่านะคะ ท่านใดที่นะคะจะจัดเลขมงคลนะคะ สามารถช่วยเสริมด้านการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โชคลาภนะคะ 599 บาทนะ แล้วก็นะคะ ตัวนี้อันนี้ตัวเลขตัวนี้นะคะ หมอบอกเลยถ้าใครได้ไปนะ มันจะเกี่ยวกับพวกการสื่อสารนะ ความรักจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มีคนเสน่หา มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะ คือดีจริงนะคะ หมออยากให้ทุกท่านได้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ชาวพฤษภเนาะนะคะ เน้นเด่นเลยหมอบอกเลยทุกคนที่ได้ตัวเลขไปนะ การเงินดีขึ้น การงานดีขึ้นนะ ถ้าเกิดใครอยากให้แฟนเก่าติดต่อกลับมาคุยพูดคุยเคลียร์หรือว่าทำความเข้าใจกันเนี่ยก็ 599 บาท ตอนนี้หมอจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นแบบพูดคุยนะคะ 30 นาที 599 บาทนะคะอันนี้เป็นแบบว่า private นะคะ เป็นแบบส่วนตัวเนาะ เราจะได้รู้ว่าความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อเราเป็นแบบไหน ความรู้สึกของเขานะคะ คนไหนที่คบกันแบบออนไลน์เนี่ยค่ะนะคะ ควรจะต้องดูนะคะว่าเราเจอสแกมเมอร์ไหมนะคะเนาะ แล้วก็เป็นแบบพิมพ์คำถาม 299 บาทนะคะ เป็นแบบพิมพ์คำถาม 5 คำถาม 299 บาทนะคะ โอเคนะคะ ก่อนที่จะแอดไลน์ ID นะคะ กรุณาอ่านใต้ description หมอขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ถึงจะแอดไลน์มานะ ไม่แอดไลน์แบบว่ายังไม่พร้อม ไม่แอดไลน์มาแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นะคะเนาะ คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ขอพลังงาน energy นะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีพฤษภเนาะ อดีตที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่คบกันเป็นแบบไหน <coughs> ไพ่จะหล่นลงมานะคะ energy ใบแรกนะ ราศี พลังงานราศีเมษมาเลยนะ The Emperor นะคะ ต่อมาเนาะ King of Swords นะคะ แสดงว่ามีบุคคลนะคะที่นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ใช่ไหม นะคะ ต่อมาเนาะนะคะ 7เหรียญ คุณกำลังดูอยู่กับใคร เขาคนนั้นอาจจะมีอีโก้ หรือตัวคุณก็กำลังอาจจะมีอีโก้ก็ได้เนาะนะคะ ไม่สนใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ นะคะคุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ มีคนที่นะคะหันหลังให้คุณไปนะคะ ชาวพฤษภเนาะเขาอยากติดต่อกลับมา เขาคนนั้นได้รับข้อความข่าวสารแล้วหรือยังนะคะ หรือเขากำลังจะส่งข้อความมาหาคุณเนาะ เขากำลังแอบมองดูคุณอยู่ไกลๆนะ ชาวพฤษภนะคะ คุณมีความรู้สึกแบบนั้นไหม เขาคนนั้นอาจจะเป็นราศีเมษนะคะ หรืออาจจะมีพลังงานของนะคะ คนที่เป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ชาวพฤษภนะ เอาละค่ะ นะคะ ความสัมพันธ์เนาะนะคะ เจอคนที่ผ่านมานะ มีคนมีอีโก้ควบคุม control ในความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบไปแล้วใช่ไหม มันเป็นความสัมพันธ์ ขอขยายเพิ่มนะคะ เป็น energy ไพ่7ไม้เท้านะ 7ไม้เท้าคือคุณบล็อกเขาไปแล้ว ชาวพฤษภนะ ชาวพฤษภอาจจะบล็อกไปแล้ว มี energy ราศีเมษกับราศี ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินมังกรนะคะ พฤษภกันนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ คนที่ปฏิสัมพันธ์กับคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้ไม่ได้พูดคุยกันแล้ว สถานการณ์ความสัมพันธ์นิ่งเงียบไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีการบล็อกความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณ พยายามแล้วนะคะ มันไม่ไปถึงไหนเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะว่าใจเขารู้สึกกับเราแบบไหนนะคะ มี energy ของไพ่นะคะ King of Cup นะคะ King of Cup ต่อมานะนะคะThe High Priestess นะคะ The High Priestess ต่อมาเนาะนะคะ เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ ต่อมานะคะ 8ถ้วยนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ นะ คุณเจอคนเจ้าชู้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบลับๆนะคะ ไม่เปิดเผย แล้วก็เขาคนนั้นนะคะ มีพลังงานว่านะคะ ความสัมพันธ์หยุดนิ่งนะคะ ได้เดินจากคุณไปแล้วนะคะ มีใครบางคนเดินจากกันมา หรืออาจจะอยู่ห่างไกลนะคะ ใจเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาอยากจะติดต่อมานะคะ ชาวพฤษภคะเขาคนนั้นอยากติดต่อมาหาคุณนะคนที่เจ้าชู้คนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะมีพลังงานว่าอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้และเขาก็พูดจาดีนะดูดี นะคะดูดีมีเสน่ห์ดูน่ารักนะในความสัมพันธ์แบบนั้นที่มันเป็นความลับในครั้งหนึ่งที่นะคะไม่สามารถพัฒนาไปได้ด้วยวัยที่แตกต่างก็ได้นะคะคุณผู้หญิงอาจจะ อายุมากกว่าสัก5ปี10ปี15ปีอะไรแบบนี้เป็นต้นไปเนาะคุณผู้ชายอายุน้อยกว่านะคะก็ได้ ทีนี้ กฎระเบียบ กฎ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยวัฒนธรรมสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่สามารถทำให้ความรักครั้งนี้มันไปได้นะคะ เอาละทีนี้นะตอนนี้ใจคุณนะคะรู้สึกแบบไหน ใจคุณบอกว่านะคะ Knight of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles นะขอโทษค่ะ Page เป็นเพศนะ Page of Pentacles นะเด็กถือเหรียญนะคะ นะคะเด็กถือเหรียญอันนี้นะคะใจคุณนะคะรู้สึกว่ายังเก็บความรู้สึกครั้งนี้ไว้นะคะยังอยากเก็บความรู้สึกครั้งนี้ไว้ อยากได้เขาคนนี้อยากได้เด็กคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นครอบครัวแต่ใจคุณรู้สึกว่า เขาคนนี้ ถ้ากลับมาเขาคนนี้ก็ให้คุณอยู่ในความลับอยู่ดีหรือว่าเป็นบุคคลที่สองคนในความลับของเขา เหมือนคุณรู้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเด็กคนนี้นะคะเขาไปมีครอบครัวแล้ว นะคะ ชาวพฤษภบอกว่านะคะด้วยที่คุณรู้แล้วว่าเขามีครอบครัวแล้วเขามีคนของเขาแล้วคุณไม่อยากเข้าไปยุ่งไม่อยากทำให้ครอบครัวเขาวุ่นวายนะคะนะคะไม่อยากไปเป็นมือที่สามของใครนั่นเองนะคะ คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณได้ทุ่มเทไปนะคะไม่ว่าการงานการเงินความรู้สึกที่คุณเฝ้ารอคอยและผลสุดท้ายไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะเหมือนดังเศรษฐีให้เงินขอทานนะคะแต่ถ้าถามว่าถ้ามีคนใหม่เข้ามานะชาวพฤษภเปิดใจไหมยังป้องกันตัวเองอยู่นะคะยังไม่เปิดใจยังยืนอยู่ตรงนี้ถ้าถามว่ายังแอบรอคอยเขาลึกๆไหม ก็อยากแอบรอคอยนะอยากให้เขาติดต่อมาแต่คือเขาคงติดต่อมาไม่ได้หรอกชาวพฤษภก็คงบล็อกเขาไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกเหมือนว่าเราก็มีอีโก้ของตัวเราเนาะ ชาวพฤษภก็คิดว่านะคะถ้าความรักความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้เราเจอคนที่เจ้าชู้แล้วก็ไม่สามารถ พัฒนาความสัมพันธ์ให้เราเลยเนาะมันก็จะมีปัญหาวุ่นวายนะคะ ถึงแม้ถ้าเขา ทักข้อความข่าวสารมานะคะด้วยความที่อยู่ห่างไกลสักพักเขาก็จะห่างไปบางทีเขากลับเข้ามาเพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นร่างกายอาจจะเป็นจิตใจอาจจะเป็นเงินทองตอนที่คบกันชาวพฤษภก็อาจจะ support เขาไหมคนที่เด็กกว่าคุณนะคะเงินทองหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถซื้อใจใครได้นะคะ ถ้าเรารู้แบบนี้เราก็นะคะ ไม่ควรทุ่มเทนะคะ เงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อเพื่อซื้อความรักนะ อันนี้เป็นเฉพาะบุคคลนะคะ หรือว่าไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ หมออ่านตามพลังงานหน้าไพ่ ไม่ทึกทัก ไม่ซีเรียสนะคะ ว่าอันนี้ไม่ใช่ดวงของฉัน เพราะหมอบอกแล้วนะคะ ว่าการอ่านดวงครั้งนี้เป็นแบบว่าทั่วไป เป็นแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ ไม่ต้องทึกทักเนาะ ไม่ต้องตีโพยตีพาย ถ้าเรื่องนี้มันไม่ใช่ของคุณก็ผ่านเลยไปนะคะ เข้าใจตรงกันนะ แต่ถ้าเรื่องราวสลับกันคุณสามารถไปสลับกันเองได้นะคะ โอเคนะคะ ต่อมาเนาะ นะ ราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องนะ มีพลังงานชาวราศีเมษนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณจับได้นั่นแหละนะคะ ความสัมพันธ์พังทลายไป เขามีคนของเขาแล้วจริงๆ คุณพยายามอยากจะตัดใจ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันหนักเหนื่อยนะคะ คุณว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินกับเด็กคนนี้ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เด็กคนนี้มีพลังงานนะคะ ของชาวราศีกรกฎด้วย หรือว่าเด็กคนนี้อาจจะเป็นทหารตำรวจ หรือว่าคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เขาคนนี้อาจจะมียศมีตำแหน่งณตอนนี้นะคะ เนาะ มันเป็นพรหมลิขิตเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่นำพาให้คุณมาเจอเขาคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะมียศมีตำแหน่งเป็นวิศวกรเครื่องแบบคนในทหาร ราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์อาจจะอยู่นะคะ ราศีเมษหรือราศีกรกฎอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเจอกันทางเน็ตทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ก็คือเบื้อง ภาพนะคะ ภาพลักษณ์หรือรูปลักษณ์ภายนอกที่เราดูเขาเหมือนจะเป็นคนดี เป็นคนอ่อนโยนนะคะ ดูจริงใจ ดูใสซื่อ ดูไม่ค่อยเจ้าชู้ แต่ภายหลังหรือภาพหลังนั้นเขาเจ้าชู้เกินกว่าที่ชาวพฤษภนะคะ จะควบคุมหรือ control เขาไว้ได้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเป็นเหมือนพระราชาเอาแต่ใจตัวเอง ที่เวลาที่เขามาหาชาวพฤษภหรือตอนที่คบกันเนี่ย เหมือนเขามาปุ๊บเราก็ต้องทำอะไรทุกอย่างถวายเขาเลยอะ ถวายหัว ถวายนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เงินทองนู่นนี่นั่นที่อยากจะ support เขาให้เขาพึงพอใจเพื่อให้ได้ความรักครั้งนี้มาอย่างนั้นหรือเปล่าคะ เอาละเหนื่อยใช่ไหม10ไม้เท้าอยากตัดใจใช่ไหมความสัมพันธ์ที่มันต้องพังทลายไปเขาเห็นค่าเราแค่นะคะเด็กถือเหรียญแค่นั้นเองนะคะเนาะ นะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่านะคะข้อความรักที่เขาถึงคุณ เขาบอกเขาเสียใจ3ดาบ แสดงว่าต้องมีบางสิ่งบางอย่างคำพูดบางคำพูดการกระทำบางการกระทำเช่นมีคนอื่นนะคะรักสามเศร้าเราสามคนมีพลังงาน energy ของ The Lover ราศีมิถุนเพิ่มมานะคะชาวพฤษภนะคะ เขาบอกว่านะคะถึงแม้เขาจะมีความรักตอนนี้ถึงแม้เขาจะรักคนอื่นหรือถึงแม้เขาจะเป็นตัวเลือก <coughs> ขออภัย ถึงแม้ตอนนั้นความสัมพันธ์จะเป็นตัวเลือกเป็นรักทางเลือก นะถึงแม้เขาจะไม่ได้เลือกคุณอะเอาง่ายๆเขาเสียใจเขาบอกอย่างนี้แต่เขาถามว่านะคะเขายังรักคุณไหม เขาบอกเขายังรักคุณนะคะไม่มีเปลี่ยนแปลงเนาะเขายังถือความรักอยู่ตรงนี้เมื่อเวลาที่เขานึกถึงคุณเขาจะมีรู้สึก ความรู้สึกนะคะความรู้สึกอ่อนไหวนะคะอ่อนไหวถึงคุณนะคะเขาจะเก็บคุณไว้นะคะ ความรู้สึกนะคะเหมือน High Priestess นี่แหละนะคะเวลาที่นึกถึงนะคะความรู้สึกหรือบางสิ่งบางอย่างที่เคยอยู่ด้วยกันที่เคยคบหากันเนาะและในท้ายที่สุดเขาบอกว่าเขาเสียใจนะเป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเศร้าเสียใจ10ดาบนะคะ เขาเสียใจเนาะหรือว่าชาวพฤษภอาจจะทำเขาก็ได้นะคะหรือชาวพฤษภโดนกระทำก็ได้นะคะอันนี้คือนะคะ10ดาบมันมีการแทงข้างหลังกันเช่นคุยกับคนอื่นมีคนอื่นอยู่แล้วหรือนอกใจนะคะนอกใจกันการนอกใจมีรักสามเศร้าเราสามคนนะคะพลังงาน energy เนี้ยนะคะมันบอกเลยว่า เขาเสียใจนะคะที่เขาไม่ได้เลือกคุณเขาไปเจอคนใหม่อะไรที่ดีกว่าเนาะเขาเสียใจไม่อยากให้คุณเสียใจอ่ะเขาฝากบอกคุณประมาณนี้นะเอาละทีนี้เราจะมาดูข้อความรัก นะคะข้อความรักอันนี้100ใบนะเราไม่รู้ว่าเราจะเปิดใบอันไหนขึ้นมานะคะอันนี้ก็คือแบบว่าเนาะ เป็นการสุ่มเนาะเป็นการทำนายเป็นคำพยากรณ์นะคะชมเพื่อความบันเทิงนะถ้าอยากได้นะคะการดูดวงที่แม่นยำให้คุณนะคะเสียค่าครูเนาะ599 บาทและโทรมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าเหตุการณ์ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ไม่ตรงกับคุณเพราะว่านะคะคนหลายหมื่นคนเนาะก็นะไม่ใช่ดวงของคุณนะคะก็คิดว่าอย่างนั้นเนาะชมเพื่อความบันเทิงไปเนาะอันนี้อาจจะเป็น energy ของคนอื่นที่โดนกระทำมานะคะเพราะส่วนใหญ่นะคะถ้าคุณมีความสุขดีหรือความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามเลิศเนี่ยนะคะไพ่ไม่ได้เปิดออกมาแบบนั้นหรอกเพราะไพ่จะดึงพลังงานความสัมพันธ์ที่เราจะต้องเตือนเราจะต้องบอกหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่รักเข้าใจตรงกันนะ โอเค นะคะ เอาละเอาละนะ สุดท้ายผมก็ยังอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือคิดถึงมากขึ้นนะคะ ฉันเฝ้ามองเธออยู่เห็นไหมเขาแอบมองคุณจริงๆนะคะ กลับมาได้ไหม เขาอยากให้คุณกลับมานะคะ ต่อมาเนาะเขาบอกว่าคนเดียวในหัวใจนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในหัวใจแต่อาจจะไม่ใช่คนอยู่ในชีวิตจริงก็ได้นะคะชาวพฤษภเนาะเขาอาจจะบอกแบบนี้ได้โปรดอย่าโกรธผมเลยนะคะเขาบอกว่าให้ อย่าโกรธเขาเลยช่วงนั้นถึงแม้จะแสนสั้นแต่ยังคงงดงามในความทรงจำผมเสมอๆบางคนนะคะความสัมพันธ์ที่นะคะปิดบังซ่อนเร้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุเยอะกว่าคบกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งก็ได้นะคะในวัยช่วงนั้นในตอนนั้นนะคะในสถานการณ์นั้นในอดีตหรืออะไรแบบนี้นะคะไพ่อยากจะบอกแบบนี้ก็นะคะตรงกับ energy ที่เป็นข้อความเหมือนกันเนาะ อะไรที่ฉันทำกับเธอฉันไม่อยากทำกับใครนะว้าวนะคะมี something wrong แล้ว ผมไม่ได้เด็กเหมือนเมื่อวานแล้วนะว้าวเป็นการยืนยันนะคะ อยากบอกให้รู้ความเย็นชาของผมมันคือการแสดงนะคะ ถึงเธอจะกุมมือฉันช่วงสั้นๆแต่กุมหัวใจฉันตลอดไปนะเขาบอกว่าการแสดงเหรออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ตุ๊กตาทองนะคะขอบคุณที่เลือกฉันแม้ว่าฉันจะไม่ได้ดีที่สุดนะแสดงว่าเขาบอกคุณว่าขอบคุณนะที่เลือกเขาที่รักเขาอะไรก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกถึงคุณได้นะคะ บางครั้งฉันพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ใจจริงเขาก็อาจจะรักคุณเหมือนกันนะคะเนาะแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนเราอะนะคะอาจจะไม่ได้ครองคู่กันคนที่เรารักอาจจะไม่ได้อยู่กับเรานะคะบางสิ่งมันก็ต้องมีปัจจัยหลายอย่างนะ โอเคทีนี้เราจะมาดูว่านะคะ นะ ชาวพฤษภนะคะอยากฝากบอกอะไรชาวสองนะอยากบอกอะไรชาวราศีกรกฎอยากบอกอะไรชาวราศีมิถุนอยากบอกอะไรชาวราศีเมษนะคะเขาเหล่านั้นหรือว่าพลังงานชาวธาตุดินนะคะราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันนะด้วยกันเองนะคะเนาะขอ energy พลังงานนิดนึงนะคะว่าชาวพฤษภอยากฝากบอกอะไรเขาคะข้อความรักนะอะหรือคุณจะตัดพ้อต่อว่าอะไรขอให้ไพ่ได้บอกนะคะ ชาวพฤษภบอกว่านะคะฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันยังรอคอยอยู่ตรงนี้นะคะหรือฉันยังกอดความโสดความอิสระไว้หรือฉันยังกอดเธอไว้นะคะอยู่นิ่งๆนะคะในความทรงจำนั่นเองนะคะมีไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ energy ว่านะคะ ฉันนะคะอยากให้เธอติดต่อมานะคะติดต่อเพื่อมาอะไรเพื่อมาเคลียร์นะคะเพื่อมา บางทำ แปดดาบนะคะ นะคะ Page of Swords นะคะเป็นความสัมพันธ์ชั่วคราวเป็นความหวาดระแวงเป็นความกลัวนะคะในอารมณ์ความรู้สึกนะคะเขาบอกว่านะคะความรักครั้งนั้นนะก็คือคุณพิชาพฤษภอยากบอกว่าฉันไม่ได้คิดว่ามันเป็นความรักแค่ชั่วคราวฉันไม่ได้คิดว่ามันเป็นความรักเล่นๆนะฉันนะคะไม่ได้คิดว่าคุณเป็นเด็กฉันยังคิดว่าคุณนะคะมีความรักมามอบให้ฉันนะคะแต่สิ่งที่ฉันได้รับเนี่ยฉันเสียใจเนาะมันอยู่ติดอยู่ในอารมณ์ของฉันฉันอยากให้คุณนะคะเด็กคนนั้นหรือเขาคนนั้นเนี่ยนะคะกลับมาเคลียร์ได้ไหมกลับมาคุยกับฉันนะคะให้ฉันเข้าใจว่ามันจริงๆแล้วเธอก็รักฉันใช่ไหมนะคะชาวพฤษภต้องการแบบนั้นใช่ไหมหรือไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ โอเคนะคะเรามาดู energy ที่เป็น <coughs> ข้อความนะคะข้อความอยากจะ เปิดได้อะไรบ้างนะเราจะจับมาเลยนะคะ เราจะจับมาเลยนะคะ ไม่คิดจะรักผมบ้างเหรอเขาตัดพ้อคุณนะ คุณนะคะไม่รักเขาเลยเหรอนะคะ นะคะฉันเกลียดการอ่านข้อความเก่าแล้วเริ่มจะคิดถึงเขาคนนั้นอีกครั้งนะคะ เอาละเอาละนะคะ คุณฝากบอกเขาว่าฉันรอเก่งนะยังนั่งรออยู่ตรงนี้ ร่างกายฉันอยู่นี่แต่หัวใจฉันไปอยู่ที่คุณเอาละเซ นะคะ หัวใจรักของฉันมีเพียงแต่คุณตลอดไปว้าวชาวพฤษภเป็นคนที่มั่นคงนะคะอาจจะรักนะข้อความรักนี่ก็อาจจะสลับของคุณกับของเขาก็ได้นะ ฉันอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลาแต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่านะเธออยู่ในใจฉันเสมอ นะคะชาวพฤษภ คุณบอกว่าเรารักกันอยู่ไหม นะคะถามเขาใช่ไหมนะคะ รู้สึกดีไหมที่ไม่มีคนอย่างฉันอันนี้เป็นการตัดพ้อนะคะ ต่อมาเนาะ นะคะ อันนี้อาจจะเป็น energy ของเขาก็ได้นะคะหรือของคุณก็ได้เนาะรักคนแก่มันผิดตรงไหนอะ เนาะ มีคนให้คิดถึงมันก็ดีแต่ที่ไม่ดีคือคิดถึงแล้วไม่ได้เจอนะคะ โอเคนะทีนี้เราจะมาดู energy ไพ่แม่มดวิชี่นิดหนึ่งเนาะนะคะอยากจะบอกว่าอะไรเนาะชาวพฤษภนะคะ ชาวพฤษภคะนะคะไพ่วิชี่เนาะอยากจะบอกอะไรชาวพฤษภคะความรักนะคะข้อความรักหรือความรักเดือนมกราคมนะคะ สิ่งใดที่ชาวพฤษภควรรู้นะคะขอให้นะคะบอกนะ เป็นไพ่สามไม้เท้า10 เหรียญนะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่นะคะ9ไม้เท้า มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเรายังยืนอยู่ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ความรักครั้งเก่าความรักเก่านั่นเองนะคะรักครั้งนี้นะคะอาจจะเกิดจากเพื่อนอาจจะเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยทำงานเพื่อนสมัยเด็กนะคะมีผลประโยชน์เงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องเขาอาจจะเห็นชาวพฤษภรวยก็เลยเข้ามายื่นความรักให้บางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่เนาะนะคุณไม่ควรเสียใจคุณไม่ควรจมอยู่กับอดีตนะคะความรักครั้งนั้นมันจบไปแล้วอะแต่งตัวสวยขึ้นมานะคะเรารับความรักที่ดีงามไหมโอเคนะคะ ต่อจากนี้ชาวพฤษภนะคะจะได้รับข้อความข่าวสารจากใครบางคนนะคะอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้หรือเป็นคนเก่าคนที่คุณรอคอยนะคะขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หมอเอาไว้เท่านี้นะแล้วก็นะคะ นะคะชาวพฤษภเนาะถ้าเกิดท่านใดที่นะคะ คิดว่าจะเจอคนรักนะคะความรักที่ดีงามเนาะไพ่ใต้สำรับแม่มด Ace of นะคะ1ถ้วย Ace of Cup นะคะอาจจะมีคนมายื่นความรักให้ความรักยังคงอยู่ในใจของคุณเสมอนะเป็นความรักเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะแต่ที่ไม่ดีคือเรารักคนผิดนั่นเองเนาะนะคะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้หมอแจน JP16 Tarot Channel เหมือนเป็นค่าครูนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆของหมอแจนนะคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ